สุดที่จะสวยนะครับ ปูก็มีนะครับ ปูก็มีนะครับ ไม่รู้ปูอะไรตัวออกเขียวๆ น้ำใสมากเลยครับดูนะครับ มีปูด้วยนะครับ ปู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  เห็นไหมครับ ปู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  น่าจะมีปูม้า ถ้ามีปูม้าข้าพเจ้าก็ขอวางกล้องก่อนนะครับ จับปูม้าก่อนนะครับ สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้โห มีเวลาว่างก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่ แหลมกระทิง เขาเรียกว่าบ้านแหลมกระทิงนะครับ มันอยู่ติดกับแหลมพรหมเทพนะครับ ถ้าจะมองไปทางนู้นนะจะผมจะถ่ายไปให้ดูนะ จะเห็นกังหันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ แหลมก็อยู่ถัดมานะครับ ที่มีถนนขึ้นไป อ่า อันนี้เป็นเกาะเกาะกลางน้ำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเกาะเล็กเกาะน้อย ติดกันสองสามเกาะนะครับ เรือก็มีนะครับ เรือใหญ่ก็มีครับ เรือ สงสัยจะเป็นเรือลาก อวน ไม่ใช่ ก็น่าจะใช่ ตอนนี้แดดจ้ามากเลยนะครับ เวลาประมาณเกือบจะสี่โมง สี่โมงแล้ว สวยมากครับ ตรงนี้มีแต่โขดหินนะครับ มีแต่หินทั้งนั้นเลย แล้วก็ หอยก็มีนะครับ หอยตามโขดหินก็มี สวัสดีนะครับ อันนี้เงาผมเองครับ สวยมากครับ สวยมาก ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวก็ ลองมาเที่ยวดูนะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ แหลมบ้าน บ้านแหลมกระทิงนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ โอ้ ตรงแหลมอยู่ตรงนู้น ต้องขึ้นไปนู่นอีกนะครับ ไกลเหมือนกัน ต้องเลาะ เลาะ เลาะ เลาะโขดหินไปนะครับ อ่า ข้างๆกับภูเขา ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเดินเท้ามาก็ประมาณสักสี่สิบห้า นาทีครับถึง แต่ตอนนี้ผมหยุดถ่ายวิดีโอมาสองสามคลิปแล้วครับ ดูน้ำนะครับ น้ำใสมากนะครับ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆครับ ว้าว แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ